ครับก็ จักสิกินหยังนะครับก็เลยคิดหยังบ่ออกก็เลยสั่งน้ำเปล่าอันหนึงนะครับน้ำเปล่า น้ำเปล่าลายๆนะฮะแล้วก็ลูกจิ้มนะครับน่าทานมากครับดู มีหอดกุ้งมีหอดหอยครับ หอยลูกชิ้นปลา โอเค ผมจะชิมทีละอันนะ โอเค อืม ร้อนมากครับผม อร่อยอร่อย อันนี้เป็นกุ้งนะครับ กุ้งจาก แม่น้ำนะ กุ้งจับๆนะ การกินกุ้งให้อร่อยต้องกินทั้งเปลือกนะครับ ต้องกินผักด้วยนะ เอาขึ้นย่อยดี ที่สู่ผู้ใดผมไม่ อร่อยครับ เป็นเมนูที่ ไม่มีครับทีนี้ผมสั่งมั่วเลย <laughs> ก็ยังบอกครับ ต้องกินผักด้วยนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมากครับ ถ้าอยากให้อร่อยมากกว่านี้ต้องนี่มะเขือเทศนะครับ ผมมากินนะผมบอกก็ซื้อ <laughs> อันนี้ปลาครับ เป็นปลาที่ อยู่ในน้ำครับ แต่ขึ้นมาจากน้ำแล้วครับ พูดทำไม ฮอต อร่อยครับอร่อย อันนี้ปลาอะไรนะครับ ปลาดอลลี่อ่ะโอเค ถ้าประยุทธ์จะอยู่อีกที่หนึ่งถุย เมื่อไหร่มันจะออกเนี่ย อันนี้ลูกชิ้นปลานะครับผม ขังรวมนะครับมือกล้องก็ต้องขังด้วยนะครับ
Run.
นี่ลูกชิ้นปลานะครับ ปลาป่องมั้งเนี่ยไม่ใช่นะครับผมชิ้นปลาอย่างดีนะครับ โอเคนะครับอีกหนึ่งเมนูที่ ง่ายๆครับแต่อร่อยมากนะครับ สำหรับ สายที่นั่งทานเบาๆนะเหมาะสำหรับสาวๆนะ ที่ผมสั่งอันนี้คือ ผมคิดอะไรไม่ออกนะครับ
ค่ะ
แค่น้ำเปล่าผมก็โอเคแล้วตอนนี้แห้งเหล้ามากครับ แห้งเหล้าอีหลี น้ำเปล่าลายๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศข้างนอกนะวันหลังนะครับ ไปก่อน